เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย MALAGUTI MADISON หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลูกค้า โอ้โหคือคันนี้คือสวยไม่มีที่ติเลยนะฮะรถเดิมๆชุดสีสวยๆนะเป็นสีดำด้านตัดสีเงินนะฮะโอ้โห สวยๆเลยนะครับผมรถชุดสีเดิมเลยนะฮะจากโรงงานนะด้วยกุญแจ keyless มาถึงสองดอกเลยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคอนโซลยังดำๆอยู่เลยฮะลูกค้ารถสวยสภาพดีแบบนี้อย่าให้พลาดนะอ่าท่อนะเป็นท่อเดิมนะครับผมรถบ้านนะพร้อมขับขี่ใช้งานเลยไฟหน้า แอล อี ดี นะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะคันนี้นะฮะไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับลูกค้ารถสวยๆเลยนะครับผมอย่าให้พลาดเลยนะครับอ่ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเงาๆกิ๊บเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะฮะเครื่องข้างเดิมนะครับข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนระบบไฟติดครบนะร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่าได้กุญแจมา keyless มาถึงสองดอกเลยนะครับลูกค้า เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย โลนะครับผมเลขไมล์สวยๆเลยนะฮะอ่ามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ แหมเครื่องเงียบๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะสามารถผ่อนจากไฟแนนซ์ได้ด้วยนะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ